สวัสดีครับเกม Garena Undawn คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจใหม่ของแผนที่หิมะนะ ก็เป็นการทำภารกิจ ที่ว่า ปลดล็อกภารกิจถิ่นฐานนะแล้วก็ ทำ ภารกิจได้ชุดแฟชั่นนะครับ ก็เป็นภารกิจที่เข้ามาใหม่เนาะเป็นของบทกวีหิมะนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ห้าส่วนเนาะ มาดูรางวัลกันก่อนรางวัลในการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็คือ ตัวนี้นะก็เป็นไว้ up skill นะ skill ของอาชีพหลักนะครับ แล้วก็ได้ชุดแฟชั่น ของเป็นชุดของ แผนที่ หิมะตัวนี้นะครับก็เป็นชุดของชนเผ่านาเวีย แล้วก็ มี pin เป็นดนตรีชิ้นใหม่เนาะ แล้วก็ได้ skill สมุดนะสมุดเพิ่มค่าชื่อเสียง ภารกิจถิ่นฐานนะ สมุดเพิ่มความชำนาญของ นักร้องพเนจรตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราขยันทำจริงๆก็ตันไปแล้วนะ เลเวลสามสิบไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราทำมาตลอดนะครับ คำจารึก ก็เป็นเพลงเนาะ มีเพลงใหม่มาให้เราใช้ประมาณ ห้าหก เพลงนะหกเพลงเนาะเนี่ยจากทำนองบทเพลงตัวนี้มีหกเพลง นะครับเอามาดูกัน เรื่องเล่าภูเขาหิมะตอนแรกเราจะมีภารกิจเนาะเป็นพวกเนื้อเรื่องคุยนิดเดียวเองนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เราก็จะยังไม่สามารถ ปลดล็อกตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราเกิดว่าเรากดมาตรงนี้เรายังไม่ทำ quest ให้เราหา น้ำมันหรือว่า rune นะครับ คำอธิบายก็จะเป็น rune เนาะยี่สิบห้าอันถึงจะสามารถปลดล็อกถิ่นฐานได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทำก็ได้นะยังไม่ต้องทำก็ได้นะให้เรามาทำตัวนี้ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าเรามาทำสมบัติของขุนศึกหญิงเนี่ยตัวเนี้ยเราจะได้ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกตัวเมื่อกี้เลยนะปลดล็อกถิ่นฐานนะเราสามารถทำค่าชื่อเสียงได้นะครับก็คือเก็บตัวตัดสินลูน่าตัวเนี้ยกูน่า สิบ สิบกล่องแล้วเราก็จะได้ปลดล็อก ภารกิจถิ่นฐานแล้วก็ได้ชุดของแฟชั่นของนาเวียมาด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ แล้วก็ ทำนองแห่งบทเพลงก็จะมีเพลงปลดล็อกให้เรา วันละเพลงนะครับ อ่า แล้วก็จะมีของรางวัลให้เราด้วยเวลาเราทำนะ ก็จะมีเป็นในตัวนี้ก็จะเป็นค่าความชำนาญห้าร้อยนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตันแล้วก็ทำได้เนาะแต่ว่าจะต้องเป็นเล่นเพลง ให้เป็นแบบ ประสบความสำเร็จเนาะได้ค่าความชำนาญเพิ่ม แล้วถ้าเกิดว่าได้แบบ perfect เนี่ยก็จะได้ของตัวนี้ครับขั้นสามก็คือเป็นปรับจูนเนาะ แล้วก็ จะมีเป็นอ่าตัวนี้นะตำรากลยุทธ์ต่อสู้ครับก็จะมีอยู่สองแบบที่ได้นะครับ แต่ละเพลงก็จะมี แตกต่างกันไปนะอ่าครับแต่ว่าจะต้องได้แบบ perfect ซึ่งมัน ไม่รู้ยากแค่ไหนนะ สำหรับผมก็คงไม่ได้ทำนะเล่น เล่นดนตรีไม่คล่องว่างั้นเถอะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้โน้ตเป็นอ่าเป็นภารกิจอ่าว่า อ่าเป็น story นะครับแกลเลอรี่ แล้วก็จะมีปลดล็อกให้เราเรื่อยๆนะ น่าจะมีอยู่ทั้งหมดห้าบทนะครับตัวนี้ นะนี่ทั้งหมดห้าบทเนี่ยนะ ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับเราก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆทำเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอย่างนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือร้านค้า เป็นร้านค้าชื่อเสียงนะของนาเวียอันนี้ก็อาจจะเห็น ผ่านผ่านตากันมาบ้างแล้วนะเพราะว่าร้านค้าเนี่ยก็เข้ามานานแล้วแต่ว่าการทำชื่อเสียงแต้มชื่อเสียงเนี่ย เพิ่งจะเข้ามาให้ปลดล็อกการทำชื่อเสียงนะอ่ะเดี๋ยวมาทำการปลดล็อกการทำชื่อเสียงกันดีกว่านะครับด้วยการเก็บ ชุดแฟชั่นไปด้วยนะก็คือตัวนี้ครับกล่องตัดสินกูน่าอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าทั้งสิบจุดเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะอ่ะเริ่มหากล่องตัดสิน กูน่ากันเลยนะครับ ก็ เรากด teleport ไปดูเลยนะครับ อ่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะ ตรงกล่องนี้จะอยู่ใกล้ที่อยู่อาศัยของชาวนาเวียนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ กล่อง part ห้านะ ได้แล้วครับกล่องแรกของผมเนาะ part ห้านะครับ อ่ะกล่อง part สี่ก็อยู่ เลยขึ้นมาหน่อยนึงตรงหอส่งสัญญาณนี้นะครับ อ่ะกล่องที่สามตัวนี้ก็ อยู่เลยขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมายากหน่อยเนาะตรงนี้นะ อันนี้ก็กล่องที่หนึ่งนะครับกล่องที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ป้ายรถเมล์ตรงนี้นะ ไฮเวย์นะครับ ตรงนี้ก็ได้หนังสือด้วย ปลดล็อก อ่าวมิสทรี อ่ะตัวนี้ก็เป็นกล่องสองนะครับกล่องสองก็ อยู่มาทางซ้ายของ กล่องหนึ่งเนาะ อ่าครับก็ อยู่ตรงทะเลทรายเหมือนเป็นทะเลตรงนี้นะ เป็นอ่างตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อันนี้กล่องหกนะครับอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงทางโค้ง ข้างบนนี้นะครับ ตรงทางขวาของ ที่อยู่อาศัยของชาวนาเวียนะครับป้ายรถเมล์ตัวนี้นะ นะ ตัวนี้ ได้หนังสือด้วยนะครับ Travel Book ในเรื่องของ Chapter ห้า โอเคนะ Great Hall อ่า ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วกันนะครับ เป็นการแบบนี้เนาะ ของตำแหน่งแบบนี้นะครับ ของตำแหน่งปัจจุบันที่ใช้เนาะอย่างเช่น ผมทิ้ง mark ไว้ถ้าเกิดว่าเอามาวางไว้ในปาร์ตี้เนี่ยเอามาส่งไว้ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย จุดก่อนที่เรา ทำไว้นะ เราก็สามารถเดิน เดินไปได้ง่ายๆเลยนะ เนี่ยหรือว่าถ้าเดินไปไม่ได้ก็สามารถดูจุดได้นะว่าอยู่เราจุดต่อไปเราจะไปประมาณไหนนะครับใกล้ไกลแค่ไหนเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ กล่องที่เจ็ดนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ ตรงแถวๆชีดาวิวนะทางซ้ายตรงนี้นะครับอ่านะก็ ก็มายากค่อนข้างยากนะครับตรงนี้เพราะว่าอยู่ตรงเขา นะนี่อยู่ตรงเขานะ โอเคนะ อันนี้ตรงนี้เป็นถนนนะก็ขึ้นมายากอยู่นะครับ โอเคนะหาทางขึ้นมาดูนะผมก็ไม่แน่ใจว่าทางไหนมันง่ายนะนะ เพราะว่าผมมาจากด้านล่างนะครับ มันยากเนาะผมว่ามาจากด้านบนเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับ กล่องที่แปดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะลงมาอีกหน่อย นะจากกล่องที่เจ็ดนะครับตัวนี้มาง่ายอยู่นะ นี่นะครับกล่องที่แปดเรียบร้อย กล่องที่เก้านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับตรงทางซ้ายของกล่องที่แปดนะอยู่ตรง ตัวหนังสือคำว่าเวียเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ากล่องที่สิบกล่องสุดท้ายนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะอยู่ ตรงใกล้ๆหอสัญญาณ ตรงกลางแผนที่นะครับ อ่ะนะ ครบเรียบร้อย อ่ะปลดล็อก ได้ไหมครับ อ่ะก็ถือว่า ครบแล้วนะครับ อ่าตอนนี้มันเหมือนจะ บักนิดหน่อยเนาะเพราะว่ามาทำช้านะ ปล่อยทิ้งไว้อันนี้ได้กล่องได้รับชื่อเสียงจากภารกิจถิ่นฐานนะอ่าตอนนี้ก็ปลดล็อกภารกิจถิ่นฐานได้
I've marked a spot.
อ่ะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลดล็อกถิ่นฐานได้แล้วนะ สามารถทำ quest รายวันแล้วก็เพิ่มชื่อเสียง ของร้านค้านี้ได้แล้วนะ แล้วเราก็จะได้ ชุดแฟชั่นแล้ว นะ โอเคใช้ นี่นะครับ ได้ชุดมาใช้แล้ว อ่า เรียบร้อยนะ อ่ะทีนี้ เรามาทำ quest ทำนองบทเพลงกันต่อดีกว่านะครับ อ่ะตัวนี้เราก็ไปทำอันแรกกันนะ เออ <laughs> อ่ะกดมั่วๆก็ผ่านนะ หรือเปล่านะครับ อ่าดู อืม ได้แล้วนะครับ บทเพลง เสร็จสิ้นการฝึกฝนนะ อันนี้เราก็ สามารถกดแบบมั่วๆไปก็ได้เนาะก็อย่างที่เห็นนะครับ ผ่านไม่ผ่านก็ ก็แค่ขอแค่กดไปเนาะก็ได้ก็ได้แล้วนะออเคสตราอันว่าง อ้างว้างนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทำสอง quest ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ สำเร็จแล้วแต่ว่าขึ้นหนึ่งทับสิบเพราะว่า เว้นช่วงไป ทำกิจกรรมมาก่อนนะครับก็เลย ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะเออก็เป็นว่ามันสำเร็จเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอนแรกทำไปเก้ากล่องแล้วไปทำกิจกรรมกิวก่อนนะครับแล้วก็ กลับมาทำอีกทีนึงมันก็เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยนะแต่ว่าก็ปลดล็อกได้หมดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ